บทเรียนที่ 3 การวิเคราะห์ปัญหาและการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา วิชา การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา สาระการเรียนรู้ 1. แนวคิดและขั้นตอนการวิเคราะห์ปัญหา 2. เทคนิคการตรวจสอบฮาร์ดแวร์ 3. เทคนิคการตรวจสอบซอฟต์แวร์ 4. การใช้เครื่องมือและโปรแกรมช่วยวิเคราะห์ 5. การวินิจฉัยปัญหาและการบันทึกผล ความหมายของการวิเคราะห์ปัญหา การวิเคราะห์ปัญหา problem analysis คือกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของความผิดปกติที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์พกพา และเลือกแนวทางแก้ไขที่เหมาะสม การวิเคราะห์ที่ถูกต้องช่วยให้การซ่อม หรือบำรุงรักษามีประสิทธิภาพ ลดเวลา ลดต้นทุน และป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมเกิดซ้ำ
ขั้นตอนการวิเคราะห์ปัญหา ขั้นที่ 1 ระบุอาการ identify symptoms ได้แก่ การฟังคำบอกเล่าจากผู้ใช้ เช่น คอมพิวเตอร์ช้า หรือโทรศัพท์มือถือรีสตาร์ทเอง การสังเกตอาการที่เกิดขึ้นจริง เช่น ไฟไม่ติด เสียงบีบจากเมนบอร์ด จอค้าง
ขั้นที่ 2 เก็บข้อมูล โดย ตรวจสอบสภาพภายนอก เช่น สายไฟ อะแดปเตอร์ ความเสียหายทางกายภาพ ตรวจสอบระบบด้วยโปรแกรม เช่น Task Manager Device Manager CPU-Z แอดตรวจสอบแบตเตอรี่ ตรวจสอบบันทึกเหตุการณ์หรือ Log Files
ขั้นที่ 3 ระบุขอบเขตของปัญหา โดยพิจารณาว่า ปัญหาเกิดกับฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือการตั้งค่า ปัญหาเกิดขึ้นกับเครื่องเดียว หรือหลายเครื่อง ปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลา หรือเฉพาะบางสถานการณ์
ขั้นที่ 5 ทดสอบสมมุติฐานสาเหตุ ซึ่งทำได้โดยการเขียนรายการความเป็นไปได้ เช่น เครื่องช้า เพราะ 1. แรมไม่พอ 2. ฮาร์ดดิสก์เสื่อม 3. มีมัลแวร์ จัดลำดับความน่าจะเป็นจากง่ายไปยาก ขั้นที่ 6 ทดสอบสมมติฐาน ตัวอย่างการทดสอบได้แก่ ทดลองปิดโปรแกรมที่ใช้ทรัพยากรมาก สลับแรมแถวอื่นมาทดสอบ ใช้โปรแกรมสแกนไวรัส หากอาการหายไป แสดงว่าสาเหตุคือสิ่งที่ทดสอบ
ขั้นที่ 7 แก้ไขและตรวจสอบผล ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินการแก้ไข เช่น เปลี่ยนสายไฟ อัปเดตไดรเวอร์ หรือลงโปรแกรมใหม่ ทดสอบการใช้งานอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าปัญหาหมดไป
ขั้นที่ 8 บันทึกและป้องกัน ซึ่งรวมถึงการบันทึกปัญหาและวิธีแก้ไขในคู่มือหรือฐานข้อมูล แนะนำผู้ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ เช่น สอนวิธีอัปเดตระบบปฏิบัติการหรือ OS หรือใช้โปรแกรมป้องกันไวรัส
ความสำคัญของการตรวจสอบฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คือรากฐานสำคัญที่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพาทำงานได้ หากส่วนหนึ่งทำงานผิดปกติ เช่น CPU ร้อนเกินไป แรมเสีย หรือพื้นที่บนฮาร์ดดิสก์ที่เสียหาย และไม่สามารถอ่านหรือเขียนข้อมูลได้อย่างปกติ Bad Sector อาจส่งผลให้ระบบไม่สามารถทำงานได้ ซอฟต์แวร์ทำหน้าที่สั่งการให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน การตรวจสอบซอฟต์แวร์เป็นกระบวนการเพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น กับระบบปฏิบัติการหรือ Operating System โปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ หรือ Device Driver และโปรแกรมประยุกต์ หรือ Application เพื่อแก้ไขและคืนประสิทธิภาพให้กับเครื่อง
เทคนิคการตรวจสอบซอฟต์แวร์ 1. การตรวจสอบระบบปฏิบัติการหรือ Operating System Check ได้แก่ 1.1 ตรวจสอบไฟล์บันทึกเหตุการณ์หรือ Log Files เช่น Event Viewer บน Windows เพื่อตรวจสอบ Error Code หรือรหัสข้อผิดพลาด 1.2 โหมดปลอดภัย Safe Mode ใช้ระบบโดยปิดการทำงานของโปรแกรมส่วนใหญ่ เพื่อตรวจสอบว่าเกิดจากไดรเวอร์หรือโปรแกรมใด 1.3 ตัวตรวจสอบไฟล์ระบบ หรือ System File Scanner ทำด้วยการใช้คำสั่ง sfc/scan now เพื่อซ่อมไฟล์ระบบ Windows 1.4 โหมดกู้คืน หรือบนอุปกรณ์พกพา เช่น Android Recovery หรือ iOS Recovery เพื่อตรวจสอบและซ่อมแซมระบบ
2. การตรวจสอบโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ หรือ Device Driver Check ได้แก่ 2.1 เปิดตัวจัดการอุปกรณ์ หรือ Device Manager เพื่อตรวจสอบสถานะของไดรเวอร์ ไดรเวอร์ที่มีปัญหามักแสดงสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจ หรือกากบาท หรือ X ทำการทดสอบโดยการอัปเดต การย้อนกลับเวอร์ชัน หรือการติดตั้งใหม่ Reinstall 2.3 โปรแกรมที่มีปัญหา เช่น X.2 exe เปรียบเทียบกับโปรแกรมอื่น เช่น X.2 Good Good เพื่อตรวจสอบว่าเป็นโปรแกรมไหน
2.4 Bad Driver หรือ Driver ที่ติดตั้งผิด 4.3 Rating Normal คือสิ่งที่ระบบตรวจสอบเจอ 2.4 ตรวจสอบเจอในทางที่ผิด 3. การตรวจสอบโปรแกรมประยุกต์ หรือ Application Check ได้แก่ 3.1 ตัวจัดการงานหรือ Task Manager ตรวจสอบว่าโปรแกรมใดใช้ CPU RAM หรือ Disk มากผิดปกติ 3.2 ตัวตรวจสอบกระบวนการหรือ Process Explorer ใช้ดูรายละเอียดเชิงลึกของ Process 3.3 ปิดโปรแกรมที่ไม่จำเป็น แล้วทดสอบอาการว่าเกิดจากโปรแกรมใด
4. การตรวจสอบมัลแวร์และไวรัสเช็ค ได้แก่ 4.1 ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัส หรือโปรแกรมกำจัดมัลแวร์สแกนระบบ 4.2 ตรวจสอบโปรแกรมเริ่มต้นอัตโนมัติ Startup Program ที่อาจมีมัลแวร์แอบรัน 4.3 อัปเดตฐานข้อมูลไวรัสให้ทันสมัยเสมอ 4.4 การตรวจสอบการอัปเดตระบบและโปรแกรม 4.1 ตรวจสอบการอัปเดต Windows หรืออัปเดตโปรแกรมบนมือถือ 4.2 หากอัปเดตแล้วเกิดปัญหา อาจต้องทำการถอนการติดตั้งการอัปเดต หรือ uninstall update 4.3 กรณีร้ายแรง อาจต้องทำการตั้งค่าใหม่ หรือการคืนค่าเดิม restore ระบบปฏิบัติการ
การใช้เครื่องมือและโปรแกรมช่วยวิเคราะห์ โปรแกรมช่วยวิเคราะห์ซอฟต์แวร์ ได้แก่ โปรแกรมตรวจสอบระบบ โปรแกรมตรวจสอบหน่วยความจำและดิสก์ โปรแกรมทดสอบความเสถียรและประสิทธิภาพ จบบทเรียนที่ 3 การวิเคราะห์ปัญหาและการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา วิชา การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรมและใบงานด้วย